ชื่อ สตวัฒน์คำตันนะครับชื่อเล่นโฟกัสครับ
ฉายาชินจังนะครับ คิ้วมันเข้มมากนะครับ
เป็น นักร้องนำครับ
ชินจังนะครับนักร้องนำอ่ะหน้าขาวๆตี๋ๆนะครับชื่ออะไรครับ
ให้ ชินจัง
ชื่อนายบารมีศรีสัญญาครับ ชื่อเล่นบาครับ
โอ้อันนี้ออกแนวเกาหลีเลยนะครับบอยแบนด์บอยแบนด์
ครับน้องบานะครับ ลูกชายเพื่อนผมเอง
ชายเพื่อนพี่นะ
ชื่อนายวรโชติมิลาครับ ชื่อเล่นชื่อเอ็มครับ ตีคาฮองครับ
หน้าหวานนะเราเนี่ยตามันโตมากเลยคนนี้อันตรายนะขวัญใจเก้งกวาง
หน้าตาดุครับ มือกีตาร์ครับ
ชื่อจักริจันดาวงศ์ครับ ชื่อเอ็มครับ เล่นกีตาร์ครับ
ครับครับ
ชอบดู
ชอบดูเถื่อนๆต้องคนนี้แหละครับผมว่า
ครับ
ไอ้นี่ดูมันเบาๆด้วยดูหื่นเลย
เชิญรับชมรับฟังได้นะครับจาก NAANC Band นะครับ
ขอฟังให้เพราะด้วยนะครับทุกท่าน
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามีบทเพลงสนุกๆให้ทุกคนกันนะครับผม เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำโอ้แม่งามขา ดำเป็นดินสอถึงหน้าสองดีในอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี เจ้าเป็นอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำต้นแขนก็จับตัวใหญ่ผู้หญิงอะไรขาเก่า เลยทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรแค่ที่ดูไม่มี จะเอาเธอมาบอกแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรเสียเลย แต่ดูดูแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆฉันมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักมากมายอยากจะได้อิง อยู่ในดินมีเสน่ห์ เอ้เธอที่ฉันฝากที่เสมอมา ดูให้ฉันนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันแกล้งใครเธอน่ารักตอนประตูจากลึกซึ้งเธอเป็นดวงใจ ฉันมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนและสมบูรณ์ได้สมบูรณ์เห็นภาพรวมเธอและคน ฉันรู้ไหมที่ฉันดวงนี้มันสับสนมันหลงไหลเธอหมดใจแล้ว อยากดูรวมดู แล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์